เฮ้ยดีกินแล้วเต้นได้เหรอ
กินแล้วเต้นได้
เฮ้ยดี มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยนี่
กินกินกินลองดู
นี่คนนี้ดีกว่า
ไม่ต้องจัดกระเป๋า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเหมือนมันหลับตาตลอดเวลาเนี่ยพร้อมเข้าสู่นิพพานแล้ว
เอามาเคลียร์
ต่อเขาไปคอปเปอร์ถือคอปเปอร์ไว้ทำไม กูกูปล่อยแล้วคอปเปอร์รับเฉยเลย
ไว้ถูกกันเอาไว้ถูกกัน
ครับ ระวังครับผมแป๊บนึงครับถ่ายอยู่
เล่นด้วยเลย
อ๋อไม่น่าจะ
เศร้า
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ขวาหรือซ้ายกันนะ ซ้ายใช่ไหม
ไม่เอาละเดินเองแล้วกัน
มันเหมือนมันหลับตาตลอดเวลาเนี่ยพร้อมเข้าสู่นิพพานแล้ว แล้วตาแดงหรือว่าทำเลสิกอะไรต้องแปะอะไรไว้สักอย่างแต่นี่ง่วงกว่าประมาณร้อยเท่า
หันมามองแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยลงมา
ให้มันไหลมาตรงนี้
เดี๋ยวได้แล้ว
แล้วโซฟา
พอคะแนนกว่าเดิม
ได้ครับ
ได้เลยโซฟาเรา เอามาเคลียร์
ทีมสองกับสามก็หนึ่งเน็กหนึ่ง
มา
เอ้ย เหมือนเดิม
โคตรมันเลยครับ แต่สงสารปอแทนเลยน่าจะเหนียวคืนนี้น่าจะอาบน้ำนานน่าดู แค่นี้
แล้วก็เอ้ยว่ะไม่ต้องง้างแบบผักผักน่าจะ
ปล่อยเลยปล่อยไปเลยมันถึงเข้ามาแล้วมันจะแรงใส่ไงเข้าใจปะมาพี่มา
เฮ้ย
ปึ๊บอะไรนี่เออ เออนั่นแหละมาเลยต่อเลยนั่นแหละอ้าวไว้ก็เลยจะบอกหยุด แล้วทุกคนนึงหยุด โอเคและและแกก็จะเข้านี่นี่นี่โอเคปะ
แต่คือตอนแรกก็ชุลมุนไปเลย
ใช่ถูก อ่ะไปไป
ไอ้จินปล่อยเว้ย
เหี้ยเหรอวะ ไอ้สัตว์สิงทำไมอ่ะเหี้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไอ้ยอด
ทัดครับ
เล่นต่อปล่อยเขาไปคอปเปอร์ถือเขาไปไว้ทำไม กูกูปล่อยแล้วคอปเปอร์รับเฉยเลยถือไว้ เกี่ยวควัน กูไม่ใช่ไม่เชื่อสิ่งที่ไว้กับแทนพูดนะเว้ย แต่กูถามว่าถ้ามันเป็นอาถรรพ์หนังสั้นจริงๆมึงจะรับผิดชอบไหม
มึงห้ามทำลายฮาร์ดดิสก์นั้นเด็ดขาด
เข้าใจ คือบทบทยากมากบทหลับ มันต้องหายใจให้เหมือนคนหลับ
วุ่นวายโคตร แทนไปไหนวะ
อยู่นี่
ได้เป็นร้อยอ่ะ
โอเคครับมาเตรียมตัว พร้อมนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินไหม ตอบด่วนต้องการความช่วยเหลือ
คัดสามเลขหนึ่ง
มา
And action.
เฮ้ยคนเขาตั้งใจอ่านบทอยู่พี่อย่ากวนดิ
เออตอนหนึ่งซีนสิบเอ็ดเขาว่าไงบ้างนะ
เออเขาบอกว่านี่รถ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 สีส้ม
อ่าอ่าพอพอพอบอกรถเสร็จปุ๊บก็โอเค
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมิวมารับหน่อยนะ
ได้ได้ได้พี่
เดี๋ยวเราไปสองร้อย
ถือมีดถือมีด
เรามาซ้อมกันก่อน ใครแม่งทำอะไรวะ ทีมึงไม่เปิดคลิปของมึงล่ะ
อ้าว
โอเคโอเค
ไว้ดูจังอะไว้ดูจังอะ นี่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 
อะไร
นี่
โดต้า
กดเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มไม่ใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเกมนั่นเกม
F มีดเล่มนี้มันอาจจะเป็นมีดที่ฟันไอ้ปอก็ได้ เอาไงกันดีวะ
คนทำแม่งจะทิ้งหลักฐานจริงเหรอวะ
ถ้าพวกมึงไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ก็ตามใจ ถ้าเกิดมีคนเป็นอะไรขึ้นมาอย่าว่ากูไม่เตือนแล้วกัน
อย่างวิ่งอย่างซอสอะ
พี่พุ่งมาพี่ เฮ้ยทำระวังเฮ้ยตีเชี่ย ทำระวังเฮ้ย
Action
โอ๊ย มึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ไง
เห็นอะไรวะเห็นอะไรวะไอ้ตี ท็อปขับแข็ง
ล้มทุกรอบเลยมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพี่
มึงบอกว่ามึงไม่อยากตายที่นี่ไม่ใช่เหรอวะรอเหี้ยอะไรกันขึ้นมาดิจะได้ไปสักที
ลุงเขา เขาวิ่งมาแล้วปึ๊สไปอย่างงี้ใช่ป่ะเดี๋ยวถ่ายเฟรมเปล่าก่อน
ได้
ซึ่งน่าจะใกล้เคียงกับไอ้ไอ้นี่
Action
ไอ้ตีรอแล้วเว้ยลุงแดงครับลุงแดงครับทางนี้เกิดเรื่องใหญ่นะครับลุงลุงต้องพาผมมาจากที่นี่ตอนนี้มาเร็วลุง
เฮ้ยไอ้ตีเรารอดแล้วเว้ย ลุงแดงครับ
ลุงแดง
ทางนี้ครับ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับลุง
ไอ้ตีเรารอดแล้วเว้ย ลุงแดงครับทางนี้ครับ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับลุง
ลุงต้องพาทางนี้ลุงแดง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับลุงลุงต้องพาผมออกจากที่นี่ตอนนี้
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มันสบายไหมครับลุง
ใช่ ของยากุซ่านะ
แต่ผสมความไทย
นี่นี่นี่น่าจะเหนียวป่ะลุง
เหนียวเหนียวนี่
อัน
ถ่ายอ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เย้
มาบร
ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะฮะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะฮะอย่าลืมไปซื้อนะฮะหมดยังวะหมดแล้ว ซีนซีนช่วงเช้ามันยากอันแบบ
ไม่ผ่าน
เขาเรียกอะไรมันมีคิวมันมีแบบนู่นนี่นั่นเป็น เขาเรียกอะไรต้องใส่ต้องมีเอฟเฟกต์ต้องมีมุมกล้องเปลี่ยนหลายมุมด้วยอะไรด้วยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกันตอน night น่าจะได้เข้าแล้ว
ไม่เห็น
ไม่รู้สึกใช่ไหม
เดี๋ยวทำให้ไม่เห็น
โอเค
อ้าวไม่คอน เอายังไง
นี่ทำ
ไม่ใช่
แน่นอนอยู่แล้ว
ผมไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ เฮ้ยไม่ใช่ผมทำ เฮ้ยดีกินแล้วเต้นได้เหรอ
กินแล้วเต้นได้
เฮ้ยดี มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกินกินกินลองดู
นี่ นี่คนนี้ดีกว่า
ไม่ต้องจัดกระเป๋า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย หลายคำหลายคำ
มากินแล้วเต้น
เอาดีกับท่ากับท่าเอาดีเนี่ยของเราของเรา
ไม่ได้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  อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ย
คนละท่าคนละท่าคนละท่า
โอ้โห
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตอนย้อนเลย
เข็มเข้าสิ่งเลยเนี่ย
ครับครับ
ผมครับ
ยังไงเราก็ต้องออกจากที่นี่อย่างปลอดภัย